สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ MThai ข่าวภาคซ่านั่นเองนะครับแล้ววันนี้อยู่กับผมนะฮะพิธีกรสุดหล่อพ่อรวยแม่สวยเมียน่ารักนะครับนิวนนท์เมฆครับผมอีกคนหนึ่งนะฮะพิธีกรคู่ของผมนะครับมาช้าครับพี่ตูน
และผมตูนวรัตน์นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ
เย้
สวัสดีคุณนิวด้วยครับ
พี่ตูนครับ
นานๆจะได้แต่งตัวที่เป็นตัวเองแบบนี้สักที
ตูนปรึกษาโปรดิวเซอร์ยังครับพี่
พ่อแม่ผมยังไม่ปรึกษาเลยอย่าว่าแต่โปรดิวเซอร์สมวัยไหม
โอ้โห ชุดนี้ผมคงเป็นลูกพี่ใส่มากกว่านะพี่ต้น
ไปขโมยชุดลูกสาวมาเอ้ยลูกชายมาเอาหน้า
พี่ตูนพี่ตูนครับ
ผมจะมาคุยให้เข้ากับหัวข้อในวันนี้ก็เลยแต่งชุดแบบ costume ให้เข้ากัน
ไอ้กระเป๋าดูบ้านนอกแล้วเกิน
นี่คุณว่ากระเป๋าบริษัทเราเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ดิครับ ดูไม่เข้าไง
เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาคุยกันครับผู้ชมในหัวข้อเรื่องการยกเลิกกฎระเบียบการตัดผมสั้นเกรียนและเสมอหู
โอ
ของนักเรียนชายและนักเรียนหญิงที่กระทรวงศึกษาเพิ่งประกาศออกมาล่าสุดสดร้อนๆเลย
้ ครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขายึดถือกฎเดิมไอ้เรื่องผมเกรียน
ถูก
ผมสั้นติ่งหูตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปด
อ่า โหนานโคตร
แล้วกฎกระทรวงนี้ก็เพิ่งยกเลิกในปีนี้สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ย
ยกเลิกไปแล้ว
เอาอย่างนี้ข้อดีข้อเสียเนี่ยผมมองว่ายังไงก็แล้วแต่เรื่องของข้อดีมันเยอะกว่า ผมสั้นเกรียนยังไงมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม เอ้ย
เป็นนักเรียนคุณจะไปไว้ผมยาวมันก็ไปสนใจเรื่องความสวยความงามมากกว่าเรื่องเรียน
พี่ตูน ยุคสมัยนี้แล้วพี่โตได้แล้ว
ไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับเด็กหรือโตคุณนิว
เด็กสมัยนี้ครับพี่ครับ
อะไรเด็กสมัยนี้อะไร
เด็กสมัยนี้เนี่ยเขาแบบก้าวไกลแล้ว
แล้วไงอ่ะ
เขาโกอินเตอร์ไงเขาไปเกาหลีไปอเมริกาไปยุโรปกัน
แล้วยังไง ก็ไปดิ
ต่างประเทศนี่นะครับผมสั้นไม่มีอีกต่อไปแล้ว
ผมมองว่าชุดนักเรียนถ้าอยู่ใส่อยู่ในยูนิฟอร์มเนี่ยมันก็ต้องสั้นเกรียนและเสมอหูถึงจะน่ารักเรียบร้อย
เดี๋ยวพี่ตูนมาดูดีกว่าว่าของผมเนี่ยมีดีอะไรบ้างว่าผม
อืม ไอเรื่องผมยาวเนี่ยเหรอ
ยาวขนาด
ฮะจะบ้าเหรอเราพูดถึงเรื่องทรงผมกัน
<laughs> ผมยาว เอ อนะง่ายๆพี่ตูนตอนเด็กพี่ตูนนะตอนเรียนพี่ตูนเคยเรียนหนังสือไหมครับ
ครับ ไม่เคยครับผม
เออน่าจะว่างั้นนะไม่ถึง
ไม่มีตังค์เลยได้เข้าเรียน
ปุ๊บโดนบังคับตัดผมสั้นถูกไหม
โดนตลอดสิ
เออโดนไถขาวสามด้านป สามไหม
ตอนแรกๆก็มีบ้างแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีมากกว่าอย่างข้อดีของคุณคืออะไรผมยาวข้อแรก
คือผมยาวแล้วมันมั่นใจไงมันแต่งตัวง่ายพี่นี่แต่งชุดแล้วหล่อผมไม่เกลียดมันดูอุบาทไง
อ๋อ คุณก็ใส่หมวกใส่อะไรไปแต่อยู่ในชุดนักเรียนเนี่ยมันดูไม่เรียบร้อยมันดูไม่เหมาะกับชุดคุณต้องดูสภาพเด็กไทยบางทีแม่งดำเกรียนมาเลยสิวเครอะเต็มหน้าหนวดเคราหลอมแหลม
อืม มันเป็นเอกลักษณ์ของเรา
แม่งยังเสือกไว้ผมยาวอีก
ทำไมอ่ะ
หน้าแม่งโทรมแก่กว่าอาจารย์ที่สอนมันอยู่แล้ว
โอ้
บางคนครูจะจะไหว้นักเรียนอยู่แล้วว่านักเรียนผมยาวแล้วหน้าแก่กว่า
เฮ้ย ผมว่าความมีเรียบร้อยไม่เกี่ยวข้องกับผมยาวผมสั้นเหรอพี่
อืมและอีกเรื่องหนึ่งความสนใจในเรื่องความสวยความงามมากกว่าเรื่องเรียน สมมุติเนี่ยคุณไว้ผมยาวหนึ่งคุณต้องทำสีแล้วสองผู้หญิงที่ไว้ผมยาวไม่ต้องเล็มและเดี๋ยวจะแตกปงแตกปลายเดี๋ยวจะทรีทเมนต์เดี๋ยวจะแบบนั่งหวี
เออ ความสุขของเขา เพราะความสุขของเขาเหรอ
สางผมทั้งวันความสุขใช่แต่มันเสียเวลาในการเรียนแทนที่คุณจะเอาเวลามาทบทวนบทเรียนสนใจที่ครูสอนคุณก็มานั่งเซ็ตผมม้วนผมตัวเองทั้งวันเสียเวลานี่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีคุณนิวผมจะบอกให้
เออ โอ้โห เออ เออ ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือความสะดวกและความสะอาดครับ
สะอาดเลยพี่
ผมสั้นเนี่ยคุณสระผมเสร็จคุณเช็ดปั๊บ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 เผลอๆคุณสะบัดกึ๊บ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 สองสามทีหัวคุณแห้งแล้ว
แล้วไง เออ
ผมยาวนี่คุณต้องเซ็ตบางทีเซ็ตแล้วย้อมกว่ามันจะแห้งต้องไดร์เป่าผมต้องไปโรต้องไปหนีบ
เออทำไมอ่ะ
เสียเวลาเวลาเอาเวลาไปอ่านหนังสือเรียน
ไม่อย่างผมผู้ชายอย่างเงี้ย
เอาเวลาไปเข้าเว็บ เอ็มไทย ดอท คอม ดีกว่าเยอะเลย
อันนั้นดีอยู่แล้ว
เออ
แต่ยังผู้หญิงหลายคนในประเทศไทยนะครับไม่ผ่านช่วงวิกฤตมาทั้งนั้น
ผมชอบ
ผมบ๊อบติ่งหูนี่
ผู้หญิงผมบ๊อบติ่งหูดีกว่าคุณไม่รู้อะไรผมบ๊อบติ่งหูเนี่ยเราจะเห็นแบบไรหูเธอโผล่มาติ่งติ่งขาวๆแบบนี้นะน่ารักน่ารักดูแล้วแบบอยากจะไปขบติ่งหูเธอเล่นเลย
พี่ชอบเหรอ
หรืออยากจะจับผมเธอทัดหูแบบนี้ให้มันดูแบบน่าเอ็นดู
โห ผมยาวมันก็ทัดได้เว้ย
ผมยาวมันรุ่มร่ามรุงรัง
ผมสั้นมันดูโรคจิตเหมือนเอากับมารุโกะอะ
ก็ดีนี่มารุโกะน่ารักจะตาย
บอกงี้ดีกว่าผมเกรียนมีข้อเสียอะไรบ้าง
อืม
ผมเกรียนเนี่ยฮะแบบว่าเวลาแบบเราเนี่ยนะครับใส่มงใส่หมวกก็ดูแย่แล้วใช่ป่ะ
ครับ ครับ
เวลาที่เวลาผมตัดมาใหม่ๆมันจะสากมือหน่อยพี่จำได้ไหม
เฮ้ยแบบนั้นแหละเซ็กซี่
เซ็กซี่ สากมือ
จบม หก เนี่ยผมคุณก็ไว้ยาวได้แล้วจะอะไรก็ได้ตามใจชอบคือผมมองว่างี้เด็กเนี่ยมันแค่อยากจะขบฏมันแค่อยากจะออกนอกกรอบบ้างเชื่อไหมถ้ากฎหมายนี้ออกไป
อืม
กฎกระทรวงนี้ออกไปเนี่ยให้ไว้ผมยาวได้เดี๋ยวเด็กแม่งก็ตัดผมสั้นเพราะมันอยากจะผิดระเบียบเพราะนั้นตัดผมสั้นไปเลยตั้งแต่แรกจะได้ไม่มีปัญหา
แล้ว เออ ดีดีอะไรไม่มี พี่ตูนตายดูหน่อยดิ
ผู้หญิงเนี่ยถ้าผมสั้นไม่ต้องมีปัญหาเรื่องเหาตอนเด็กๆผมเคยมีเพื่อนที่ไว้ผมยาวได้โรงเรียนประถม
ผมว่าเห่าไม่เกี่ยวกับผมสั้นผมยาวนะ
เกี่ยวจริงๆเรื่องเรื่องเหาเนี่ยถ้าอยู่ในผมยาวมันจะเจริญเติบโตได้ดีกว่า
ผมสั้นมันก็แดกหัวอยู่ดี
ผมสั้นอย่างน้อยคุณใส่แชมพูฆ่าเหาแป๊บเดียววันรุ่งขึ้นคุณหายแล้ว
ไม่พี่ต้องดูว่าเหามันกินอะไร
กินผม
ไม่ได้กินผมไม่แม่ง
เอามากินอะไรวะ
มันกินหนังศีรษะที่ตายไปแล้ว
อ๋อเหรอ
อยู่บนหัวกระบาลเรานี่แหละพี่ตูนแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งเว้ยผมว่าแม่งเวลาคนผมสั้นอย่างเงี้ยตัดผมบ่อยปะ
อะไร ก็ใช่ดิ
เออไม่ตัดบ่อยไง
แล้วไง
เปลืองตังค์พ่อแม่ปะ
โอ้โหคุณตัดผมตรงนักเรียนครั้งหนึ่งแม่งสี่สิบบาทห้าสิบบาท
ไม่ตัดเดือนละกี่ครั้งอาทิตย์ละครั้งเหรออาทิตย์ละครั้ง
เต็มที่ โอ้ไม่ขนาดนั้นไปตัดแถวสยามไปตัดแถวเซ็นทรัลไปตัดอะไรอย่างเงี้ยครั้งหนึ่งก็สามสี่ร้อยบางร้านแม่งห้าหกร้อย
เพราะมันเหมาะสมไง
ก็มันเปลืองอ่ะมีเหตุผลอะไรอีกมีเหตุผลอะไรอีก
อยู่กันเป็นคนดีขึ้นมา นี่ผมไปสิงคโปร์มา
แล้วไง
เด็กโรงเรียนเขานะฮะแต่ละคนผมยาวทุกคน
ครับ
ไม่มีการบังคับตัดผมสั้นแต่อย่างใด
ใส่ชุดนักเรียนปะล่ะ
ชุดชุดอะไรก็ได้
แต่ของต่างประเทศเขาไม่มีชุดไง ของเราเป็นชุดนักเรียน
ก็ยกเลิกชุดแม่งเลยป่ะ
อีกหน่อยไม่แน่เนี่ย
เป็นเด็กเกรียนในคราบเด็กผมยาวจริงๆนะ
ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเราไปยึดต่างประเทศไม่ได้คนไทยคือไทย
ต่างประเทศได้
มันคือไทยสไตล์เว้ยอืม
ไทยสไตล์มา สามสี่สิบ ปีเนี่ยนะครับ
อืม
เด็กไทยสำรวจมาว่าเด็กที่
ครับ
ไอ คิว เนี่ยต่ำสุดในเอเชียแล้วนะ
แล้วน่าภูมิใจเหมือนกันนะครั้งที่แล้วเราเพิ่งพูดว่าไทยแม่งติดอันดับรถติดนี่ผมกลับไปภูมิใจนอนน้ำตาไหลครั้งนี้มีอันดับโง่ที่สุดมาอีกแล้วเหรอ
โอ้โห
เยี่ยมไปเลย
ถ้าเด็กๆผมสักโตมาเป็นอย่างนี้ไม่น่าเป็นแล้วล่ะสุดท้ายเนี่ยพี่ตูนนะไอ้คำว่าไอ้เกลียนเนี่ยนะหรือว่าไอ้ติ่งหูเนี่ยนะชอบไหม
ครับ เจ็บปวดนะ
อย่างนี้แล้วไงเพราะว่า
คือเป็นคำด่าที่มาจากทรงผม
ถูกเพราะคำว่าเกรียนไม่มีใครอยากเป็นไม่มีใครอยากโดนเห็นนะ
ผมมองว่าเด็กๆเนี่ยควรจะเรียนรู้การอยู่ในสังคมร่วมกันเพื่อรักษากฎระเบียบถ้าสมมุติกฎสั้นๆง่ายๆอีแค่ตัดผมคุณยังทำไม่ได้โตขึ้นคุณจะไปอยู่ร่วมสังคมกับกฎระเบียบกฎหมายที่มันเข้มข้นอย่างนี้ได้แนวทาง
เด็กๆมันก็โตได้ มันมีอีกหลายกรอบมีอีกหลายวิธีมากกว่าการตัดผมสั้นพี่ตูนผมเชื่ออย่างนั้น
อย่างถ้าคุณเรียนรอดอแล้วคุณจะบอกว่ายังอยากไว้ผมยาวอยู่แต่ก็ไม่อยากเป็นทหารเพราะนั้นไม่อยากจับใบดำใบแดงเลยสมัครเรียนรอดอดีกว่าแล้วไว้ผมยาวไปคุณไปเข้าค่ายเนี่ยเมียครูฝึกก็ไปรับจ็อบตัดผม
อืมถูก เออ
คุณก็เสียตังค์ให้เมียครูฝึกอีก
ก็นั่นไงเพราะอย่างนี้ไงถ้าผมยาวนี่ไม่ต้องเสียตังค์แล้วไง
ก็ตัดสั้นไปเลยจะได้ไม่มีปัญหางั้นอีกหน่อยสมมุติพอไว้ผมยาวได้เดี๋ยวแม่งก็ทำสีผมกันอีก
ก็ทำไปดิ
เดี๋ยวเด็กมันก็มาไม่ได้มันเกินเลยมันเกินขอบเขตที่จะทำนักเรียนไปเรียนกวดวิชาตามสยามเนี่ยหัวแม่งเป็นกีฬาสีกันเลย
เพราะอะไร อ่ะสมมติเป็นสีโรงเรียน มันไม่เจ๋งนะพี่
คือภาพเพียคุณนึกว่ากิน เอ็มแอนด์
สี
เอ็ม อยู่ในห้องเรียนกวดวิชา
อีกข้อหนึ่งที่เมืองนอกในเสื้อผ้าเขาแพง
อ๋อ
ยูนิฟอร์มเขานั้นมีตั้งแต่หมวก
อ๋อ
แว่นกันแบบว่าแว่นกันหิมะ
เฮ้ยยูนิฟอร์มไม่มีแม่งกับหิมะด้วยเหรอ
เอาก็แม่งที่มันหนาวๆไง
เหรอ
เออมีเสื้อแจ็คเก็ตตาโรงเรียนกางเกงวอร์มรองเท้าครบยี่ห้อเดียวหมดเลย
เหมือนที่ฮอกวอตส์เนี่ยเหรอ
ประมาณนั้นแล้วแม่งแพงมากพี่บ้านเราซื้อชุดนักเรียนชุดหนึ่งประมาณสักสี่ห้าร้อย
อื ม อืมอืม
บ้านเขามันหลักหลายพันไง
ประโยชน์ของผมสั้นเนี่ยมันดีอีกอย่างหนึ่งนอกจากการเหมาะสมกับชุดที่สวมใส่แล้วคือความเสมอภาคครับไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนคุณตัดผมทรงเดียวกันหมดที่เรานั่งเถียงกันวันนี้ใน
อืม
MThai ข่าวภาคซ่า
เออ
ผมสงสัยมากเลยเรื่องหัวเกรียนกับหัวยาวเนี่ยมันจำเป็นขนาดต้องเร่งแก้ไขเป็นการด่วนขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ หัวยาวคืออะไรพี่
ผมยาวนั่นแหละ
อ๋อโอเค
เรายังมีเรื่องอื่นที่น่าคิดมากกว่านี้อีกเยอะไหม
เออ เยอะเออ
อย่างเช่นปัญหาด้านภาษาอังกฤษของไทย
ถูก
ที่ตอนนี้เราต่ำกว่ามาตรฐานเหลือเกิน
ต่ำมาก
เออวันก่อนเจอเด็กคนหนึ่ง
ครับ
ถามคุณครู
ว่า
Where is your name คุณครูตอบว่า Bangkok
เพราะเอ
ดีแล้ว
อี ซี อยู่แล้วปีห้าแปดนี้
บางคนแม่งยังไม่รู้เลย เอ อี ซี แม่งเป็นห้างหรือเป็นอะไร ไปเข้าสู่ เอ อี ซี เปิดใหม่เหรอคะ
ใช่ไง
ใกล้ๆพารากอนหรือเปล่าเรื่อง ไอ คิว ชาวปัญญา
อ่า
คือ ไอ คิว มาตรฐานเนี่ยควรจะอยู่ที่ เก้าสิบเด็กไทยทดสอบอยู่ที่
ครับ
เจ็ดสิบ ความใส่ใจเรื่องการเรียนมัน น้อยลงเด็กไทยอ่านหนังสือน้อยมาก ในขณะที่เราเนี่ยมีการผลิตหนังสือสำหรับเด็กนะครับเป็นอันดับต้นๆของเอเชียเราผลิตพอกับเกาหลีญี่ปุ่น
อืม อืม
มากกว่าพวกสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนาม
ครับ
แต่เราอ่านหนังสือแค่ปีละห้าเล่มเท่านั้นเอง
ห้าเล่ม
นี่ถือว่าน่าภูมิใจเมื่อก่อนเพิ่มมาจากเจ็ดบรรทัดเป็นห้าเล่ม เรื่องนี้น่ากังวลยิ่งกว่า ในขณะที่เรามัวกังวลเอ้ยผมยาวดีไหม
ทรงผมยาวผมทรงผมสั้น
ผมสั้นดีไหม
มีอีกหลายเรื่องต้องคิดต้องแก้
ที่ต้องคิดเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับเรื่องราวของการศึกษาไทยในภายภาคหน้านะครับ วันนี้หมดเวลาซะแล้ว
หมดเร็วจัง
หมดแล้ว
ตัดผมนะตัดเรื่องรายการอ่ะ
คุณนั่นแหละไปตัด
คุณเนี่ยผมไม่ตัด
ผมสั้นอยู่แล้ว
ผมจะผมยาวไปเรื่อยๆ
เอองั้นเดี๋ยวผมไว้ผมยาวมาก